จะได้พบกับหัวข้อโอกาส ไอ โอ ที ในนวัตกรรมโลกเสมือน Metaverse นะคะ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางท่านวิทยากร คุณสาธิต สาตรพันธุ์ ผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมบนโลกเสมือน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน มทรอีสานนะคะ
วันนี้เนี่ยคำว่า Metaverse มันเริ่มเข้ามาอยู่ในกระแส มันเริ่มเข้ามาอยู่ในสังคม มันเริ่มเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา โลกเสมือนนะครับจักรวาลนฤมิต อันไม่ช้านี้มันคือจริงๆของ Metaverse คือความจริงแบบดิจิตอล เมืองไทยเนี่ยคลั่งไคล้ Metaverse มาก ทั้งโลกเลยเนี่ยมันโต เอ่อ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเมืองไทยอ่ะเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลย ตลาดสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยจะเห็นว่ามันก็เติบโตสูงมากนะครับ ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าดูเมืองไทยด้านล่างสุดเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท บนโลกเมตาเวิร์สเรื่องของคริปโต เรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ มันทำให้ตลาดสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยโตมหาศาล ไอ โอ ที เทคโนโลยีเนี่ยกับเมตาเวิร์สมันคู่กัน เพราะฉะนั้นเทคโนโลยี ไอ โอ ที อะไรบ้างล่ะ ที่มันมาเกี่ยวข้องกับ Metaverse เอ อาร์ วี อาร์ นะครับ มาแน่นอน หลังจาก เอ อาร์ วี อาร์ รวมกันเป็น เอ็ม อาร์ แล้วเนี่ย มันก็จะเกิด เอ็กซ์ อาร์ นะครับ คือเอาเทคโนโลยีสามตัวมารวมกันนะครับ สามตัวมารวมกันจะเกิดอะไร สามตัวรวมกันก็เลยเกิด เอ็กซ์ อาร์ เกิดขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของ ไอ โอ ที หมดเลย เพราะฉะนั้นเทคโนโลยี ไอ โอ ที ก็จะเข้ามาตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ แล้วใส่โซเชียลเข้าไป ก็จะกลายเป็น Metaverse ความสัมพันธ์เหล่านี้ก็จะไปทำให้เทคโนโลยี ไอ โอ ที เติบโตนะครับ เมื่อเป็นโลก Metaverse แล้วมันจะเกิดอะไร มันเกิดเรื่องของเทคโนโลยีคือบล็อกเชน มันเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ เรื่องของคริปโตกลับเข้ามาอยู่ในระบบด้วย ไอ โอ ที เนี่ยไปตอบโจทย์อะไร ด้านการแพทย์นะครับ ด้านวิศวกรรม ด้านอีคอมเมิร์ซเกิดขึ้น การลงทุนนะครับ เกิดขึ้นเรื่อง เอ็น เอฟ ที นะครับ ที่ผ่านมามีการลงทุน เอ็น เอฟ ที เยอะเลย เอารูปภาพมานะครับ ทำ เอ็น เอฟ ที เรื่องการท่องเที่ยว เรื่องการบันเทิง หกหัวข้อนี้เกี่ยวเรื่องเกี่ยวเนื่องกับ ไอ โอ ที หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับ ในภาคของ Metaverse